โอ้แตงโมแตงโมอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหทำไมไม่งอกสักทีรอเป็นชาติแล้วเนี่ยแตงโม โอ้ตาจะได้เก็บแตงโมเมื่อไหร่ เอาละค่ะสวัสดีค่ะยูฮูวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ในแมปที่ชื่อว่า Treeland นั่นเองนะคะดินแดนแห่งผลไม้และต้นไม้นานาพันธุ์นั่นเองนะวันนี้นะคะนิวกับเหมียวชาร์กนะคะก็จะมาหาเงินกันต่อนะคะจากการเก็บผลไม้นั่นเองนะคะพี่นะคะพี่นิวผมอยากเก็บผลไม้แล้วค่ะผมรู้สึกว่าผมชอบแบบนี้มากๆเลยนะคะมันมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยใช่แล้วเหมียวชาร์กอ้าววันนี้นะคะก็เป็นเวลาตอนกลางคืนนั่นเองนะคะเหมือนว่าใกล้จะเช้าแล้วนะคะโอ้โหดูสิคะนี่มีรถแบบว่าออกหาผลไม้แล้วนะคะตรงนู้นนั่นเองวู้โอเคค่ะวันนี้นะคะนิวกับเหมียวช้างเนี่ยก็จะมาหาผลไม้ชนิดอื่นกันนะคะก็มาดูว่าเราจะได้ผลไม้อะไรมากันบ้างนะคะในครั้งนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยโอ้โหตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะได้เวลาเหมาะแก่การหาผลไม้นะคะเดี๋ยวนิวเนี่ยกับเหมียวช้างจะไปเอาเงินในเซฟก่อนละกันนะคะว่าเราได้มาเท่าไหร่ โอ้โหได้มา29เนี่ยโอ้โหน้อยน่าดูเลยเนี่ยโอเคค่ะตอนนี้เราก็มีอยู่148โกนะคะหรือว่าเหรียญทองนั่นเองเดี๋ยวนิวกับเหมียวช้างนะคะจะขี่รถเนี่ย ไปหาผลไม้กันนะคะเดี๋ยวเราจะไปหาผลไม้กันดีกว่านะคะ ตอนนี้เราก็ขึ้นไปนั่งบนรถกันเลยยูฮูเดี๋ยวจะไปหาผลไม้กันนะคะจากการขี่รถไปนั่นเองโอเคเอานั่งท่าไหนแล้วเนี่ยโอเคค่ะไปกันเลยนะคะถอยหลังถอยหลังอูระวังนะคะรถคันนี้มันมีความ speed ที่แบบว่า <laughs> ต่ำมากนะคะถ้าเกิดเราตกหลุมตกบ่ออะไรเนี่ยโอ้โหไม่เหลือเลยนะคะเนี่ย โอเคเราจะไปหาผลไม้กันนั่นเองนะคะก็ลัดเลาะไปตามนี้เลยนะคะเข้าป่าไปเลยค่ะไปดูว่าผลไม้เนี่ยที่เราจะไปหากันชนิดอื่นนะคะมันจะมีอะไรบ้างโอเค ขี่กันไปเลยนะคะดูแล้วระยะทางน่าจะไกลน่าดูเลยนะคะเนี่ยโอ้โหก็จะไปแต่ละกระดึบกระดึบกระดึบโอ้โหรถอะไรเนี่ยช้ามากๆเลย รถช้ามากๆเลยนะคะเนี่ยโอ้รู้สึกว่าทางข้างหน้าของเรานะคะจะเป็นต้นส้มนั่นเองนะคะโอ้โหเราเจอต้นส้มแล้วนะคะโอเคค่ะเราจอดรถไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ เอาใกล้ๆหน่อยแล้วกันนะคะถ้าเกิดขึ้นเนินมากเกินไปเนี่ยเดี๋ยวรถเราจะมีความแรง speed ไม่พอนะคะ โอเคเดี๋ยวจอดไว้ตรงนี้เลยอึ๊บโอเคค่ะโอ้โหดูสิโอ้มีส้มหล่นลงมาด้วยนะเก็บเลยเก็บเลยนี่ค่ะโอ้โหดูค่ะส้มเต็มไปหมดเลยอ่ะช่วยเอฟโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะขึ้นไปเก็บส้มกันนะคะโอ้โหมีบันไดให้ปีนขึ้นไปด้วยนะเนี่ยว้าวโอ้โหมีถังสำหรับใส่ส้มด้วยนะคะจะมาเก็บส้มกันนะคะเก็บเลยเก็บเลยยู แล้วก็ไปดูนะคะว่าส้มเนี่ยมันจะขายได้ราคาเท่าไหร่นั่นเองนะคะโอเคตอนนี้เราเอาส้มมาใส่ถังไว้นะคะแล้วก็ค่อยๆเก็บมารวมกันนั่นเอง ช่วยโอเค เก็บไปเรื่อยๆเลยนะคะ ช่วยโอ้โหดูสิส้มเต็มไปหมดเลยอะว้าวว้าวนี่ค่ะโอ้ลูกส้มที่นี่มันลูกเบ้อเร่อจริงๆเลยนะคะเนี่ยพี่นิวคะส้มมันลูกใหญ่มากเลยฮะโอ้โหเจ๋งมากๆเลยฮะพี่นิวใช่โอ้โหใช้เมล็ดอะไรในการปลูกแล้วเนี่ยทำไมลูกมันใหญ่ขนาดนี้โอ้โหดูสิคะโยนลงไปตรงรถได้เลยไหมเนี่ย <laughs> เอาต้นนี้หมดเลยยังไม่หมดนะคะเหลืออีก 2-3 ลูกโอเค เดี๋ยวจะลองโยนไปตรงรถของเราดูค่ะว้าเดี๋ยวมันจะตกว่าโยนลงไปได้ไหมเฮ้ยได้เว้ยโอ้ยโยนลงไป <laughs> โยนลงไปตรงรถก็ได้นะคะไม่ต้องแบบว่าเอามาใส่ถังให้แบบว่าเปลืองแรงเนาะอุ้ยลูกนี้สูงเกินไปหรือเปล่า ช่วยโอ้โหลูกนี้สูงเกินไปนะคะเก็บไม่ได้อ่ะเอาลูกเตี้ยๆก่อนละกันนะคะเกิดมาเตี้ยก็อย่างเงี้ยแหละโอเคนี่ค่ะโยนลงไปตรงรถเราเลยช่วยโอ้โหโคตรแม่นน่ะไปรวมส้มในถังนะคะนี่แล้วก็ไปตรงรถของเรานั่นเองนะคะโอเคช่วย ปูปุ๊บโอ้โหอภิมหึมามหาส้มเลยนะคะตรงนี้โอเคเก็บขึ้นมา เก็บขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะยองโอ้โหตายแล้วน้ำหนักรถของเราจะรับไหวไหมเนี่ยอึ๊บ ปึ๊บโอเคโอ้ตอนนี้ได้80 กรัมแล้วนะคะก็เหลืออีกแค่ไม่กี่อันน่ะคือแบบว่า นะเราต้องแบบว่าอย่าเอาเยอะเกินไปนะคะเพราะว่ามันจะทำให้รถของเราเนี่ยรับน้ำหนักไม่ไหวนะคะโอเคเดี๋ยวนิวก็เก็บใส่ถังก่อนละกันนะคะแล้วก็ค่อยเอาไปแบบว่า รวมกันนะคะทีเดียวโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยเดี๋ยวลองดูซิว่ามันจะพอไหมเนี่ยโอ้ตายละอย่าบอกนะไม่พออึ๊บ โอ้ยเกินนะคะน้ำหนักเกินนะเราต้องไปเอาส้มออกอีกนิดนึงนะคะโอเค โหตายแล้ว <laughs> น้ำหนักเกินนะคะเนี่ย ไม่เป็นไรเอาแค่80ก็ได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปดูผลไม้อื่นกันนะคะว่าจะมีอะไรอีกนะคะ ตอนนี้ก็เหลือประมาณอีกประมาณเท่าไหร่ล่ะ 40-30 กรัมนะคะที่เราสามารถแบกได้นะคะ เอ๊ะนี่มันคือแตงโมหรือเปล่าเนี่ยเหมือนสวนแตงโมที่เราเคยเก็บเลยนะคะ หรือเปล่าแต่มันก็ไม่มีอะไร ไม่น่าใช่นะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็ขี่หาผลไม้อันอื่นไปก่อนนะคะเอ๊ะรู้สึกว่าตรงนู้นนะคะมีรถจอดอยู่นะคะไม่ทราบว่าเป็นผลไม้อะไรเนี่ยแมปโหลดไม่ถึง <laughs> เอ๊ะโอ้โหคนเต็มเลยนะคะเนี่ยโอ้มันคือแตงโมนั่นเองนะคะ นี่ค่ะเราได้แตงโมเจอแตงโมแล้วนะคะ โอ้เดี๋ยวขอเก็บก่อนแล้วกันนะคะ อึ๊บโอ้เจอแตงโมแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูว่าอ้าวเฮ้ยแตงโมหาย แตงโมหายไปไหนกับมือโอ้แตงโมแตงโมอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหทำไมไม่งอกสักทีรอเป็นชาติแล้วเนี่ยแตงโม โอ้ตาจะได้เก็บแตงโมเมื่อไหร่ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าแตงโมเนี่ยก็ยังไม่งอกออกมาเลยนะคะคืออะไรทำไมไม่มีแตงโม โอ้โหแล้วนี้จะเก็บแตงโมได้เมื่อไหร่ล่ะคะเนี่ยโอ้โห ดูสิคะไม่มีแตงโมงอกมาให้เราเลยนะคะสงสัยเนี่ยเราต้องไปหาเก็บผลไม้อย่างอื่นก่อนละกันนะคะเพราะว่าแตงโมเนี่ยไม่มีเลยอะ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวค่อยวกกลับมาเอาแตงโมก็ได้นะคะเพราะว่ารู้สึกว่าแตงโมไม่งอกออกมาเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปหาผลไม้อย่างอื่นกันดีกว่านะคะโอเคโอ้รู้สึกว่าเราเจอต้นกล้วยแล้วนะคะ ใช่กล้วยหรือเปล่าเนี่ยนะโอ้ เจอกล้วยด้วยนะคะเนี่ย อ้าวแล้วจะเก็บยังไง <laughs> เก็บถึงเหรอโอ้โหต้นกล้วยเลยนะทำไมมันสูงขนาดนี้ล่ะคะเนี่ย เอาเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่คือกล้วยเก็บยังไงอะเฮ้ยมันสูงมากเลยนะมันจะปีนขึ้นไปได้เหรอโหรู้สึกว่าจะปีนขึ้นไปเก็บได้ด้วยนะคะเนี่ย เอาเราจะเอายังไงอะเอ้ยเดี๋ยวนะกล้วยกล้วยจะเอากล้วยโอ้โหกล้วยอันเบลเลอร์เลยนะคะเนี่ยอึ๊บโหจะ ปีนขึ้นไปยังไงจะไปเก็บอันนี้อึ๊บโอ้โหตายแล้วสูงมากเลยนะคะเนี่ยจะเก็บยังไงอะอุ๊บโอ้โห โอ้รู้สึกว่าเก็บยากน่าดูเลยนะคะเนี่ยโอเคเราจะไม่ลดละความพยายามนะคะเราจะเก็บกล้วยให้ได้ว้าย <laughs> โอ้ตายแล้วทำไมกล้วยมันอยู่สูงขนาดนี้จะเก็บยังไง โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้โอเคค่ะตอนนี้โอ้เก็บได้แล้วนะคะกล้วยของเรานะคะตอนนี้โอเคเอาเฮ้ยเกิดอาการบั๊กเนี่ยนะกระโดดไปกระโดดมานี่ค่ะเก็บได้แล้วนะคะโอเคเดี๋ยวจะกล้วยไปใส่ถังข้างหลังรถกันเอ้ยอึ๊บโอเคเก็บกล้วยขึ้นมานะคะช่วยแอปนี่เราได้กล้วยมาอันนึงแล้วนะคะโอ้โหกล้วยอันเบลเลอร์เลยนะคะเนี่ยโอ้โหตอนนี้แค่กล้วยนึงก็ปาเข้าไป100 โลแล้วนะคะทำไมมันมีแค่ลูกเดียวแล้วคะเนี่ยสงสัยมันกำลังสุกอยู่นะคะนี่ค่ะนี่คือกล้วยนะคะกำลังเขียวเลยค่ะยังไม่สุกเลยนะคะโอ้ระหว่างทางนะคะเราเจอผลไม้อื่นด้วยนะคะ อันนี้นะคะมันคืออะไรเนี่ย โอ้ green แอปเปิลนั่นเองนะคะโอ้โหเจ๋งมากๆเลยนะคะเดี๋ยวลองมาใส่รถดูว่ามันจะบรรจุได้กี่ลูกนะคะโอเคนะคะน่าจะได้หลายลูกอยู่นะคะเดี๋ยวเราลองเก็บไปดูนะคะ นี่ความโชคดีของเรานะคะหลังจากที่ไม่ได้แตงโมมานะคะก็ยังได้ green แอปเปิลหรือว่าแอปเปิลเขียวนั่นเองไง เป็นไงเล่าโอเคค่ะช่วย ใกล้จะเต็มหรือยังเนี่ยเดี๋ยวขออีกสักลูกนึงนะคะรู้สึกว่ารถของเราเนี่ยใกล้จะบรรจุเต็มแล้วนะคะ โอเคเก็บเลยเก็บเลยเอาต้นเตี้ยไปเก็บไม่ได้อีกหัวชนนะคะอ่ะเก็บเลยเก็บเลยเอาเก็บไม่ได้เอาเก็บสิเก็บเก็บอ่ะโอเคเก็บแล้วนะคะมาตอนนี้ก็น่าจะพอดีแล้วอึ๊บเอ้าเกินมาอีกโอ้โห แหมแค่ลูกเดียวก็เกินนะคะเนี่ยหยิบออกมาโอเคโยนทิ้งไปช่วยแอป เกินมานะคะโอ้โหโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปที่ร้านค้าของเรากันนะคะโอเคค่ะตอนนี้นะคะนิวก็มาถึงร้านค้าแล้วนะคะโอ้โหเดี๋ยวขอจอดรถก่อนแล้วกัน โอเคจอดตรงมากโอเคเมื่อกี้เกิดอาการบั๊กอีกรอบนึงแล้วนะคะเกิดเหตุการณ์ก็คือว่าเมื่อกี้ไปเก็บ แอปเปิ้ลเขียวมาใช่ไหมคะแล้วคราวนี้เกิดเหตุการณ์รถเทอีกแล้ว <laughs> รถเทอ่ะแล้วแบบว่าทำให้แอปเปิ้ลเขียวของเรานี่หกหมดเลยนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็มาเอาแค่ส้มกับกล้วยก็พอนะคะนี่ค่ะแล้วนิวก็ไปแอบเก็บกล้วยนะคะมาอีกลูกหนึ่งนั่นเองนะคะเดี๋ยวนิวจะมารวมส้มก่อนละกันนะคะเพื่อที่เราเนี่ยจะเอาส้มไปขายนะคะแล้วก็มาดูว่าส้มเนี่ยจะได้มูลค่าเท่าไหร่นะโอเค ตอนนี้ก็ได้ส้มมาแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวขอรวมกล้วยก่อนละกันนะคะกล้วยนี่แบบเป็นอะไรที่เก็บยากมากๆเลยนะคะอันนี้นิวขอบอกเลยว่ายากมากๆโอ้โหไม่คิดว่าจะยากขนาดนี้โอ้โหพอรวมออกมาแล้วอันเบลเลอร์เลยอะ โอเคเดี๋ยวเราจะเอาส้มไปขายก่อนละกันนะคะ ก็ไปดูว่าส้มเนี่ยมันจะราคาเท่าไหร่นั่นเองนะคะ มาแล้วสวัสดีครับคุณนิวสวัสดีค่ะคุณทีแรนวันนี้จะเอาส้มมาขายนะคะอ๋อยินดีครับมาเลยครับเดี๋ยวผมคิดเงินให้นะครับ ได้ค่ะนี่ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เอาส้มไปขายนะคะนี่ค่ะกำลังคิดคำนวณตังค์อยู่นะคะว่าจะได้เท่าไหร่ โอ้ส้มลูกหนึ่งนะคะมีมูลค่า6เหรียญนั่นเองนะคะโอ้โหนิวเก็บมากี่ลูกก็จำไม่ได้เนาะเมื่อกี้ไม่ได้นับได้มาทั้งหมด42เหรียญนะคะโอ้โหถือว่าเยอะพอสมควรนะคะเนี่ย ขอบคุณนะคะคุณทีแรนไม่เป็นไรครับคุณนิวโอ้โห นี่ค่ะเราก็ได้มานะคะโอเคเดี๋ยวเราจะไปลองเอากล้วยมาดูนะคะว่ากล้วยอันนี้นะคะเราละจะได้มูลค่าเท่าไหร่นั่นเองนะคะ เก็บกล้วยขึ้นมาเลยนะคะ โอเค นี่ค่ะเราก็ไปดูโอ้โหกล้วยอันใหญ่มากนะคะแค่2ลูกนะคะเนี่ยโอเคโอ้โหเต็มตะกร้าเลยอ่ะนี่ค่ะเราก็จะมาคิดว่ากล้วยเนี่ยมันจะราคาเท่าไหร่นั่นเองนะคะ โอ้โห กล้วยลูกหนึ่งมีมูลค่า20เหรียญเลยนะคะเนี่ยได้มา2ลูกนะคะก็เป็น40เหรียญโอ้โหแสดงว่ากล้วยเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าราคาแพงเหมือนกันนะคะโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะโอ้โหแจ่มมากๆเลยแสดงว่าแตงโมของเราเนี่ยจะต้องมีมูลค่าเยอะพอสมควรนะคะโอเคค่ะตอนนี้นะคะนิวก็มาอยู่ที่บ้านต้นไม้ของนิวแล้วนะคะก็โอ้โหเป็นเวลากลางคืนแล้วนะโอเคเดี๋ยวนะคะนิวก็จะขึ้นไปข้างบนนะคะว่า ไปดูกันนะคะว่า ตอนนี้นะคะเราเนี่ยสามารถสร้างถังผลไม้ อะไรได้บ้างแล้วนะคะอันนี้นะคะนิวสร้างถังของแอปเปิลนะคะแล้วก็ เป็นของกีวี่นะคะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปสร้างถังอันอื่นกันต่อนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูว่าจะมีอะไรได้อีกนะคะ เมื่อกี้นิวไปเก็บอันที่เป็นโอ้โหรู้สึกว่าส้มนะคะที่เราเก็บมาเนี่ยจะต้องใช้ประมาณ30ลูกด้วยกันนะคะ แล้วก็กล้วยนะคะใช้ประมาณ50ลูกนะคะ เอ๊ะเมื่อกี้นิวว่านิวก็ขายกล้วยไปแล้ว <laughs> ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวนิวจะไปเก็บอันที่เป็นบลูเบอรี่มาก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าใช้เพียงแค่6ลูกเท่านั้นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บบลูเบอรี่มากันดีกว่านะ ก็ตอนนี้กลางคืนด้วย ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะลอง ขี่รถไปเก็บดูนะคะ ก็ไปดูว่าไอ้เจ้าลูกบลูเบอรี่ตัวเนี้ยมันอยู่ตรงไหนกันนะคะ ไปกันเลยดีกว่า เอ๊ะจะไปทางไหนดีไปทางนี้ดีกว่านะคะนี่ค่ะ ตอนนี้นะคะนิวก็มาเจอบลูเบอรี่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เราต้องเก็บประมาณ6ลูกนะคะ เราถึงจะไป สร้างถังผลิตบลูเบอรี่ได้นั่นเองนะคะ นี่ เก็บไปก่อนแล้วกันนะคะ รวบรวมกันไว้ให้ได้ประมาณ 6-7 ลูกก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าน้ำหนักรถของเราจะรับไหวหรือเปล่า โอเค เก็บไปเรื่อยๆเลย โอ้โห ลูกบลูเบอรี่น่ากินมากเลยเหมียวชัก พี่นิวขอชิมก่อนได้ไหมเนี่ย ผมก็อยากชิมค่ะพี่นิว โอ้โห น่ากินมากๆเลย ใช่ค่ะ ลูกบลูเบอรี่นี่น่ากินมากเลยนะคะ เอาไปทำใส่ไอติมใส่อะไรก็ได้เลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เก็บไปเรื่อยๆเลยนะคะ โอ้โห โอ้โห ว่าแต่ตอนนี้ก็จะมืดอีกแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องรีบเก็บก่อนนะคะ ก่อนที่พระอาทิตย์เนี่ยจะตกดินนะคะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราเก็บอีกสักลูกนึงก็พอแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันมืดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมองไม่เห็นทางซะก่อนนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เอามา mix and match รวมกันเลยวู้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 โอ้โห ดูซิว่ามันจะลูกใหญ่ขนาดไหน โอ้โห ลูกเบ้อเร่อเลยนะคะบลูเบอรี่ของเรานะคะ ลูกนี้ โอเค เก็บมา เดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาไปขายกันนะคะ โอเค โอ้โห น้ำหนัก 80 กรัมเลยทีเดียวนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงร้านค้าของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาขายดูว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่นะคะ โอ้โห ลูกบลูเบอรี่ของเรานะคะ โยนไปเลยช่วยแอปโอเค เรียบร้อย สวัสดีคุณทีแรน เรามาขายบลูเบอรี่นะ โอเคครับ เดี๋ยวผมคิดเงินให้นะครับ โอเคค่ะ มาดูกันนะคะว่า ลูกหนึ่งตกกี่บาท โอ้ ลูกหนึ่งตกประมาณ 3 บาทนั่นเองนะคะ เราเก็บมาได้ 10 ลูกนะคะ ก็ได้ 30 บาท เย้ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่บ้าน Treeland ของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวนิวเนี่ยจะลองไปสร้างถังบลูเบอรี่ของเรากันนะคะ ก็ค่อยๆสร้างไปทีละอันนี้ค่ะ ก็จะขึ้นว่าปลดล็อกได้แล้วนะคะ ถังบลูเบอรี่ของเรานั่นเอง โอเค เดี๋ยวจะมาวางกันนะคะ ว่าเราเนี่ยจะวางไว้ตรงไหน เดี๋ยวนิวขอวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ โอ้โห นี่ค่ะถังบลูเบอรี่ของเรานะคะ ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ๋งมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเพิ่มโอกาสทำให้เราเนี่ยได้ทองเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ อยู่คนละฝั่งกับถังของแอปเปิลแล้วก็กีวีนะคะเดี๋ยวเรามาลองสร้างบ้านเพิ่มกันดูนะคะว่า โอ้โห ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย โอ้โห เหมือนจะเป็นถังอะไรขึ้นไปสักอย่างนะคะ โอ้โห ดูสิ อลังการมากเลยนะคะเนี่ย โอ้โห เหมือนเป็นชั้นขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ หรือว่าบันไดนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ เราก็ต่อเติมบันไดขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้วนะคะ โอ้โห โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวางห้องกันนะคะ ห้องของเรานั่นเองนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ของนิวนั่นเอง เป็นห้องนะคะ โอ้โห ดูสิคะ มาแบบอลังการมาก โอ้โห ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ห้องมาแล้วนะคะ แต่ว่าไม่มีเตียงนอนเลย <laughs> ยังไงเนี่ย โอ้โห ดูสิ อลังการมากเลยนะคะ ตอนนี้เราสามารถต่อเติมอะไรได้อีกไหมเนี่ย นี่ค่ะ ก็นี้จะเป็นห้องไซส์เล็กนะคะ ถ้าเกิดอยากซื้ออันไซส์ใหญ่ๆนะคะ โอ้โห มีแบบว่าหลายแบบมากเลยนะคะ แต่ว่าอันไซส์ใหญ่ๆเนี่ยก็ต้องใช้เงินในการซื้อนั่นเองนะคะโอเคนะคะ วันนี้นะคะนิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้โอ้โหก็ได้มาต่อเติมบ้านต้นไม้ของนิวนะคะ ก็เป็นตอนกลางคืนอาจจะยังไม่ค่อยเห็นละกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราได้ต่อขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ โอ้โหดูดิคะสูงมากๆเลยทีเดียวนะคะ บ้านต้นไม้ของเรานะคะ โอเคค่ะ วันนี้นิวก็ต้องขอตัวลาไปโขเดี๋ยวนะคะ ดูบ้านนู้นนะคะ สูงมากๆเลยนะคะ ต่อชั้นขึ้นไปนะคะ ตอนนี้เราก็มีแค่ชั้นเดียวนะคะเอ้ย2ชั้นนะคะ เดี๋ยวข้างหน้านะคะ ใน part ต่อไปนะคะนิวก็จะมาต่อเติมบ้านกันอีกนะคะ แล้วก็จะไปเก็บผลไม้อื่นๆกันอีก แล้วก็ใน map นี้นะคะ จะมีการขุดแร่ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปขุดแร่กัน โอเค วันนี้นิวกับเหมียวช้างต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายยูฮูพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่นิวด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายฮะ บ๊ายบายจ้า